ห เมียว เอาสว่านกับตะปูไปสินุช ขอบใจนะ เธอฉลาดมากเลย ฉันนี่ทำได้สวยจริงๆ และฉันยังซื้อเสาลับเล็บอันใหม่มาให้เธอด้วยนะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ว้าว ขอบคุณนะท่าน บ้านของเราสดใสมาก ขาดแค่รายละเอียดอีกไม่กี่อย่างเท่านั้น ส่วนตรงนี้ฉันจะวางของเล่นที่มีลูกบอล และถัดจากนั้น ก็มีน้ำพุเจ๋งๆ จะได้กินน้ำได้ตลอดเวลา โอ้ กล่องใหญ่จังเลย วางมันไว้ที่สนามหญ้า เพื่อให้ลูซี่ได้เล่นและซ่อนตัวจากแสงแดดร้อนๆ โอ้